สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามในช่องของ RMC หรือ Ruankaew mobile chanel นะครับหรือ RMC FreeNet Channel เดิมนะครับ ก็โอเคนะครับก็วันนี้นะครับ RMC เองนั้นจะห่างหายจาก ผู้ที่ติดตามไป ช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ยังที่จะเข้ามาทักทายกันนะครับไม่ลืมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับมีโอกาสและก็จะ ทำการ เขาเรียกว่าจัดเวลาเพื่อที่จะมาพบกับท่านผู้ชม ให้ได้ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ RMC นั้นจะอัปเดตในการเล่นเน็ต VPN นะครับให้ท่านผู้ชมได้มองเห็น โดยเฉพาะนะครับต้องขอขอบคุณผู้ที่ติดตามในช่องของ RMC หรือว่าในส่วนของ Ruankaew mobile chanel หรือ RMC FreeNet Channel เดิมนะครับซึ่ง ตอนนี้มีผู้ที่ติดตามอยู่ หนึ่งแสน ขึ้นนะครับตอนนี้กำลังทำเรื่องขอ ในส่วนของโล่เงินอยู่นะครับก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าวันนี้นะครับจะเล่นเน็ต VPN ได้หรือไม่นะครับหรือว่าเล่นง่ายหรือยากอย่างไรนะครับเข้ามาที่แอป YouTube เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องมีอะไรมากนะครับก่อนที่จะเข้ามาในแอปของ YouTube นะครับ RMC เองนั้นนะครับในฐานะที่เติบโตมาจากในช่องของการเล่นเน็ต VPN การให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN ต้องเข้า และมีเหตุผลในการที่จะให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะคลิกเข้าไปที่ ดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับตรงนี้นะครับหลายคนนั้นก็คงจะทราบว่าถ้าหากเล่น VPN นั้นนะครับ รหัสนี้นะครับก็คง ไม่พ้นไปของซิมทูนั่นเองนะครับคุณมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาท นะครับใช้งานได้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือนสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่า ไม่มีเงินสักบาทนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ทราบว่า ถือว่าเป็นการอัปเดตในการรีวิวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะคลิกเข้ามาที่แอป YouTube ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผมคลิกเข้าไปที่แอป YouTube เสร็จ ถ้าหากว่าเงินไม่มีเงิน ไม่มีสักบาทนะครับก็ไม่สามารถที่จะ เข้าไปในเขาเรียกว่าท่องอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ปฐมบทนะครับในการที่จะต้องรีวิวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังเล่นไม่ได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะมีแอป ต่างๆที่ท่านผู้ชมนั้นสามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับแต่ว่าในส่วนของผมนั้นนะครับ บอกตรงๆว่าในส่วนของ พี เอส iPhone Pro นั้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นจะคลิกเข้าไปนะครับการตั้งค่าการเชื่อมต่อนั้นให้ท่านผู้ชมเข้าไปดู ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับดาวน์โหลดจาก Play Store เสร็จแล้วก็ทำการตั้งค่านะครับหากใครอยากทราบก็คงจะต้องคลิกเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมทำการคลิก เชื่อมต่อนะครับท่านผู้ชม วันนี้ต้องบอกกับทีมงานในส่วนของ YouTube ต่างประเทศนะครับว่าเป็นการอัปเดตเพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมฮะเขาบอกว่าอนุญาตการเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะคลิกเข้าไปที่ตกลงนะครับ ก็รอสักครู่นะครับผมบอกว่า แอปที่ไม่มีวันตายนั้นมีจริงนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องมีการอัปเดตก็ได้แต่ขอให้ตั้งค่าให้ถูกต้องนะครับเห็นไหมฮะเมื่อ บน ตัว P นั้นนะครับ เป็นสีแดงเป็นสีฟ้าแต่ตอนนี้ตัว P ที่เกิดขึ้นพร้อมกับลูกกุญแจ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเชื่อมต่อเน็ต วี พี เอ็น ได้นะครับ ผมคลิกออกจากหน้าจอก็แล้วกันนะครับ ถ้า ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการอัปเดตให้กับท่านผู้ชมแบบง่ายๆนะครับจริงๆก็มีหลายแอปอื่นในช่องของเพื่อนๆที่เก่งนะครับแต่ว่าช่วงนี้ RMC เองนั้นก็คงจะให้โอกาสกับ ช่องที่เข้ามาใหม่นะครับได้ทำการอัปเดตหรือว่า โชว์นะครับเพราะฉะนั้น RMC ก็คงจะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นช่องของ คุณพี่ขวัญใจหรือว่า SpeedNet วี พี เอ็น และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับหลังจากทำการเชื่อมต่อเสร็จเห็นไหมฮะ พี เอส พี เอส iPhone Pro นั้นทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย ผู้รีวิวเองนั้นก็คงจะคลิกเข้าไป ที่แอป YouTube ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการอัปเดตในการรีวิว ตามเขาเรียกว่า เอาตามข้อพิสูจน์ก็แล้วกันในความเป็นจริงนะครับในต่างประเทศนั้นเขาบอกว่า ในส่วนของเน็ต วี พี เอ็น นั้นนะครับจะเป็นเน็ตที่ สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกันได้ นะโดยอิสระนะครับเพราะฉะนั้น จะอาศัยแค่สะพานซิมเท่านั้นเองเห็นไหมท่านผู้ชมวันนี้ RMC เองนั้นก็คงจะ มาทักทายกับท่านผู้ชม และก็ผู้ที่ติดตามของ RMC เองนั้นนะครับ หนึ่งแสน กว่าท่านต้องกราบขอขอบคุณมาณโอกาสนี้และในวันต่อไปนะครับก็คงจะมีเรื่องราวดีๆนะครับมีสาระดีๆให้กับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ใช้ Android เป็นหลักนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นนั้นเราก็ว่ากันไปนะครับตามเนื้อหาสาระไม่ว่าจะเป็นข่าวสารข้อมูลหรืออาจจะเห็นตัวเป็นๆในจอ ในช่องของ RMC Freenet Channel เดิมหรือ RMC ก็คือ Ruankaew mobile channel ที่จะต้องใช้ชื่อนี้เพราะว่าจะเป็นชื่อเดิมนั่นเองครับวันนี้ RMC ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจมาจนถึงวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ